สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก เมื่อ ตอนกลางวันนี้มีงานโต๊ะเลี้ยงโต๊ะจีนลิง ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดลพบุรี คุณยงยุทธ กิจวัฒนานุสนหรือเสี่ยยี่ ซึ่งเป็นต้นตำรับในการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงหลายปีมาแล้วนะครับ ถ้าจะไปเที่ยว เหมือนอย่างกับที่ผมได้ไปมาแล้วนี่ก็ ต้องพักที่ ลพบุรีอินรีสอร์ท เพราะว่าที่นั่น ในตอนเช้ามีจับฉ่ายอร่อยเหลือเกิน เขาจะต้มเอาไว้หม้อใหญ่ๆต้มเคี่ยวอยู่ เรียกว่า สองวันสองคืน จนกระทั่งเปื่อยอร่อยอร่อย แล้วก็ เอามาให้รับประทานเป็นอาหารเช้า ถ้าวันไหนมันหมด แล้วต้มขึ้นใหม่ ถ้ายังไม่ได้ที่ ท่านจะเอากลับมา คือซื้อกลับมามาต้มต่อที่บ้าน ก็ไม่ได้ผิดกติกาอันใด แต่ผมจะไปทีไรผมจะต้องบอกเขาไว้ก่อน ว่า ผมจะไปในวันเสาร์ ให้ต้มจับฉ่ายเอาไว้ด้วย วันอาทิตย์เช้าจะได้กิน ตอนนี้ก็ได้กินสมปรารถนา ตอนกลางวัน ก็ต้องไปกินที่ร้านมัดหมี่ ของคุณนวรัตน์นะ คุณนวรัตน์นี้ มี ปลาร้าสับที่อร่อยอร่อยมาก บางคนบอกว่าปลาร้ามันดิบ แต่ที่นี่เขาเอาปลาร้าสับแล้วไปผัดกับหมู รวนกับหมู ปลอดภัย ทุกประการ แล้วก็ อร่อยอร่อยมาก ผมเป็นคนนำในการที่รับประทานปลาร้าสับ ผัก กับไวน์แดง ท่านลองดูสิครับ ปลาร้าสับร้านมัดหมี่ มีผักต่างๆแล้วก็มีไวน์แดง ล้างคอเข้าไป โอ้โห คุณรงวงสวรรค์บอกว่า มันเป็นสวรรค์ในรูปากยังไงอย่างนั้นทีเดียว นี่ก็เป็นเรื่องของ จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมไปจันทบุรีมา แล้วก็แวะรับประทานอาหาร ที่ร้านเจ๊ตุ่มบ้านอำเภอ มีของสดมากมายเหลือเกินนะ แล้วก็มีของเค็มเช่นปลาสละเค็มพวกของเค็มต่างๆนานาเนี่ย ที่นี่ รับรองไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง ปลอดสารพิษ เป็นปลาเค็มของเค็มปลอดสารพิษของร้านเจ๊ตุ่มบ้านอำเภอ ไว้ใจได้ครับ มาแวะที่ร้านนาวาชายหาด สั่งให้เขาทำ ผัด เรือโป๊ะ เพื่อจะเอามารับประทานที่กรุงเทพ เจ้าเรือโป๊ะนี้ เป็นของดีของร้านนาวาชายหาดที่ศรีราชา มีปลาหมึก มีปลา มีเครื่องแกงซึ่งมีพริก มีกระเทียม มีเอ่อ พริกกระเทียมพริกไทย ตำเข้าด้วยกัน สัดส่วนนั้น ลูกชายของคุณมาโนชเหล่าขวัญสถิต เป็นคนทำ ฝีมือนี้ยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำยิ่งดี ยิ่งพอเขารู้ว่าลุงจะมา เขาจะตำเครื่องเป็นพิเศษเลย เพราะว่าลุงจะต้องกินเผ็ดอย่างชนิดสี่ดาว ผมสงสารคนที่ไปด้วย ก็เลยบอกเอาแต่แค่ดาวเดียวก็แล้วกัน ถ้าขืนถึงสี่ดาวน่ากลัว คนที่กินด้วยนี่ คงจะต้องเข้าห้องน้ำหลายต่อหลายหน เพราะว่าท้องไส้มันจะขับถ่ายออกมาโดยตลอดเพราะความเผ็ด นี่ก็ เป็นของดีที่บ้านอำเภอและศรีราชา ร้านตรง ที่อยู่ตรง สุดทางมอเตอร์เวย์ขาไป ตรงบ้านบึง ที่ตรงนั้น หอยจ้ออร่อยแห่กึนอร่อย และก็มีขาหมูอร่อย เด็ดขาดเลยครับร้านตรงเฮง อันนี้ ถ้าใครผ่าน จะเป็นเวลาไหนก็ตามแวะรับประทานให้จงได้ เปลี่ยนทางมาถึงจันทบุรีบ้างสิครับ ที่จันทบุรีนั้น ก็ไปกิน ของดั้งเดิม ไปถึงวันแรกมันเย็นแล้ว ก็ไปรับประทานข้าวต้มใกล้ๆกับ เค พี แกรนด์ ร้านข้าวต้มนี้ มีกับสารพัดอย่าง ร่วมสามสิบอย่างละมั้ง ชื่อว่าร้านธนา ร้านนี้ เราไปเลือกสั่งเอากัน ไก่สับเป็ดสับเอ่อเลือดหมูต้ม ไส้หมู พะโล้โอ้ หลายต่อหลายอย่าง ที่เป็นกับ สำหรับรับประทานกับข้าวต้ม ข้าวต้มร้อนๆมีทั้งข้าวสวยด้วย อร่อยอร่อย เหมาะสำหรับพอเวลาเราไปถึงเนี่ยมื้อแรกไม่ควรจะกินอะไรให้มันหนักนะ เพราะเรากินหนักมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว พอถึงตกเย็นไม่ควรจะหนักซ้ำ มื้อแรกถ้าเวลาไปถึงจันทบุรีเราควรจะกินร้านข้าวต้มธนานะครับ ในวันรุ่งขึ้น ค่อยไปรับประทานร้านกับข้าวอร่อยที่ชื่อร้านครัวลุงเชย ครัวลุงเชย นั่นจะรับทานตอนกลางวันหรือตอนเย็นก็ได้ แต่ ไปทีไรเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องออกจากตัวเมือง ถ้าได้เวลาอาหารกลางวัน เราก็แวะที่ร้าน ขาย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลียงหมูเลียง ตัวลอลิงนะครับหมายความว่า ทำ ต้ม เนื้อ ใส่เส้นให้เรากิน เหมือนอย่างกับแกงเลียง บางคนบอกเอาเนื้อมาเรียงเรียงเรียงกันแล้วเรียกว่าเนื้อเรียง ไม่มีใครเขาประดิษฐ์ประดอยอย่างนั้นหรอกครับ อันนี้เป็นคำโบราณ อย่างแกงเลียงเนื้อเลียงเนี่ย มันเป็นแกงครับ ถ้าเป็นเนื้อเลียง ก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าไป เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลียง ของดีที่ไม่มีใครเหมือนก็คือ เขามี รากของเร่วหอม สด ต้มเป็นน้ำซุปลงไปด้วย จะทำให้รสน้ำซุปนี้หอม แล้วก็มีประโยชน์เพราะว่าเร่วหอมนั้นเป็นสมุนไพรครับ รักษาท้องรักษาไส้อย่างดีที่สุด ไปคราวนี้ผมก็เลยไป เยี่ยมบ่อพลอยบางกะจะของคุณแก้วเขา เขาขุดจากที่เดิมนั่นแหละครับแต่สมัยใหม่เนี่ย เขามีเครื่องมืออย่างชนิดรถตักดิน หลายต่อหลาย คันด้วยกัน แล้วก็ มีบ่อน้ำเอาน้ำมา รดให้มันชุ่มโชกปล่อยลงมา ตามท่อ ส่งเข้าไปในเครื่อง ร่อนเอาหินออก เหลือแต่หินที่คาดว่าจะเป็น พลอย เหลือเอาไว้ <coughs> ก็ทำตามที่เดิมนะครับแต่เดิมเนี่ยใช้กำลังคนแต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องจักรขึ้นมาก็สามารถที่จะขุดลึกลงไป ได้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยทีเดียว พลอยยังมีอยู่ครับ ยิ่งตอนนี้เขียวส่องซึ่งไม่มีราคาค่างวดเนี่ยมันมีราคาขึ้นมา เมื่อนำเอาเข้าไปเผาแล้ว ความสวยงามที่อยู่ในเนื้อ ของพลอย มันจะเปล่งประกายออกมาสวยงามอย่างที่สุด แล้วก็เราเอามาเจรไนถึงแม้ว่าเม็ดจะเล็ก เขาก็มีวิธีเจรไนได้ ของซึ่งไม่มีสนนราคาตั้งแต่สมัยเมื่อสามสิบปีก่อนเดี๋ยวนี้มีราคา ก็เลยทำให้เหมืองพลอยบางกะจะนี้ฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไปถึงบางกะจะแล้ว ก็จะต้องเลยไปที่ขลุง ไปรับประทานอาหารทะเล ที่ร้านพิกุล ของชอบของผมของผมคือตัวเพรียง คนอื่นเขากินกั้งกินปูกินอะไรต่ออะไรเชิญไป แต่ผมจะรับประทานเพรียง บางคนบอกไอ้ตัวเพรียงกินเข้าไปได้ยังไงเพราะไอ้ตัวที่มันกินเรือกินไม้ ขอเรียนว่าไม่ใช่ครับถ้าบอกว่าเป็นตัวกินไม้ละใช่ เพราะมันอาศัยอยู่ในท่อนไม้ เป็นไม้ ที่ อยู่ที่ป่าชายเลน มันจะกัดกินเนื้อไม้เข้าไป แล้วเราก็เอาเนื้อไม้นั้นมาเหมือนกับทอดฟืน เอามาผ่าออก เอาตัวเพรียง ซึ่งอาหารของมันคือเนื้อไม้ เอามาตัดปากออกซะเพราะปากมันคม แล้วจัดแจงรีดสิ่งสกปรกออกให้หมด มันก็จะเป็นเส้นบะหมี่ที่ขาว บางคนบอกอีไม่เหมือนบะหมี่เหมือนตัวตืดมากกว่าอุ้ยพูดอย่างนั้น เสียความรู้สึกหมด บอกว่าเส้นบะหมี่ขาวสิ หลังจากนั้นเอามา ล้างน้ำสะอาด <coughs> แช่น้ำแข็ง ตำน้ำพริก ซึ่งมีพริกตำที่อร่อยอร่อย เอาเจ้าเพรียงนี่แช่ลงไป แล้วค่อยๆม้วนขึ้นมาใส่ปาก ถ้าอยากจะรับประทานแบบชาวบ้านก็หยิบตัวเพรียงเกลือกับน้ำจิ้มแล้วก็แหงนคอค่อยๆหย่อนไอ้เจ้าตัวเพรียงนี่ลงไป ใครเห็นก็รู้สึกจะขย้อน ถ้าคนเป็น คนมีความรู้สึกอ่อนไหวสักหน่อยหนึ่งอาจจะลากแตกเพราะฉะนั้น เวลาเราจะหย่อนตัวเพรียงอย่าอย่าจะไปให้ใครเขาเห็น แต่ร้านพี่กุลเนี่ยมีเพรียงให้ผมกินเสมอ ขากลับแวะ กุลนาถ ซื้อทุเรียนพับนะครับ ซื้อทุเรียนพับ ดื่มกาแฟสดล้างปาก แล้วก็กลับ ถึงตัวเมือง ตอนค่ำนั้น ถ้าท่านจะรับประทานอาหารร้านจันทรก็เชิญได้ตามสบาย หมูชมวงและของอาหารอื่นๆอีก อย่างพวกผัดเผ็ดปลาไหล อันนี้อร่อยอร่อย แต่ถ้าจะผัดเผ็ดปลาไหลบอกเขาบอกว่าผัดอย่างที่ผมรับประทาน ผัดอย่างที่คุณออง พี่สาวนะฮะ ของคุณไผ่เขาเคยทำให้ผมกิน ท่านก็จะได้รับประทาน ผัดเผ็ดปลาไหล ใช้พริกเหลืองที่อร่อยอร่อยเหลือเกิน วันรุ่งขึ้น อย่าลืมไปแวะที่ร้าน ลิ้มหมูสะเต๊ะ เขามีอยู่สองแห่ง แห่งหนึ่งอยู่ร้านเดิมอยู่ข้างใน แห่งที่สองเปิดสายหน่อยครับอยู่ทางโรงพยาบาลตากสิน ท่านก็คงจะทราบดีแล้วว่ามันมีอะไรแต่อะไรขายมากเหมือนกับสรรพหาร มีอาหารยวนที่อร่อยอร่อยมาก มีก๋วยเตี๋ยวใหญ่ลังที่อร่อยอร่อยมาก ร้านนี้เขาเปิดสายเพราะฉะนั้น ควรจะไปรับประทานเป็นบรันช์หรือรับประทานตอนกลางวัน ส่วนตอนเช้าไปที่ร้านเดิมครับ ลิ้ม เขามีของหลายอย่างที่ขายอยู่ที่ร้านเดิม นั่นเป็นอาหาร เช้าและอาหารกลางวันก่อนจะเดินทาง กลับกรุงเทพ ผมประพฤติอย่างนี้แหละครับ ผมได้รับจดหมายจาก คุณเฟื้อร้านปังหงาย ที่ อำเภอจอมบึง ผมได้ไปทำร้านปังหงายออก ทางพ่อบ้านเข้าครัวไปแล้วนะครับ เมื่อวันอังคารก่อนเนี่ยออกไป ไป ร้านปังหงายออกไปแล้ว หรือ ออกหรือยัง ผมไม่ค่อยแน่ใจ แต่เจออนนะออกแล้วครับ เจออนออกแล้ว ทาง คุณเฟื้อนี่ เขาก็บอกว่า ขอให้ผมเขียนเชลชวนชิมซ้ำอีกทีสิ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะถึงกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดราชบุรีแล้ว ก็เชิญชวนผู้คนที่เขามาเชียร์กีฬา เลยมารับประทานอาหารที่ร้านปังหงาย ช่วยออกทางวิทยุ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง อีกสักหนึ่ง เพราะว่ามีผู้ที่ฟังรายการนี้ ถึงรายละเอียด ถ่ายถึงรายละเอียดบางท่านก็ถึงช่วงสุดท้ายพอ อ๋อของพนี้ธรรมดาครับผมดีที่จะออกให้ที่จะเขียนให้กีฬากีฬาแห่งชาติเนี่ยมันวันไหนกันแน่ ก็ต้องหาข่าวจากหน้ากีฬา ซึ่งผมไม่ค่อยจะได้อ่านซะด้วย เพราะว่าตัวของเรานี้ กีฬาอะไรก็เล่นไม่ได้ แม้กระทั่ง กีฬาที่ยกน้ำหนัก ท่านอย่านึกว่าผมพูดเล่นนะ ผมยกน้ำหนักจริงๆเมื่อสมัยหนุ่มๆผมยกกำลังแขนครับ โดย ยกแก้ว แก้วนั้นก็มีสุรา เราก็ยก ยกน้ำหนัก เทใส่ลงไป ในปาก ยกน้ำหนักอีกแก้วหนึ่งเทใส่ลงไปในปาก ถ้ามันยืดเยื้อบางทีก็ยกน้ำหนักอยู่จนกระทั่งดึกดื่นเที่ยงคืน หรือบางทีเจอคนถูกอกถูกใจ ก็ยกกันสามวันสามคืน หยุดพักแต่เข้าห้องน้ำหรืองีบหลับไป พอ โงโงขึ้นมาโงหัวขึ้นมาได้ก็กินต่อ อย่างนั้นเขาเรียกกินเอาเป็นเอาตาย ตัดคำว่าเป็นซะ กินเอาตาย และจากผลพวงของการที่ยกน้ำหนักเนี่ยแหละนะครับ ทำให้ผม ต้อง เลิกเลิกลาจากการยกน้ำหนักมา เพราะว่าเบาหวานมันถามหา ทุกวันนี้ มองดูเหมือนสุนัขเห็นข้าวเปลือก แต่ก็ชื่นชมยินดี คนที่มาดื่มสุราฮะขึ้นให้ผม มายกน้ำหนักให้ผมดู ให้ผมเชียร์เอาอีกเอาอีกเอาให้อ้วกแตกซิวะ อย่างนี้ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับวันนี้ก็คุยกันมาพอ หอมปากหอมคอแล้วขอฝากสุภาษิตทิ้งท้ายไว้หน่อย โบราณเขาบอกว่าไว้ผมแต่พอเกล้า กินเหล้าแต่พอเมา อย่าให้ถึงรากเขียวรากเหลืองเชียงรากน้อยเชียงรากใหญ่เป็นอันขาด ท่านว่าไว้อย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ